โรงเรียนดอนมดแดง (บ้านดงบัง) สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้า หมู่สอง ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสอง คน บริหารงานโดย นายวุฒินันท์ แสงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธีรวัฒน์ บันเทิงสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนดอนมดแดง (บ้านดงบัง) ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนดอนมดแดง (บ้านดงบัง) จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะในการทำงาน ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในการดำเนินชีวิตและการทำงาน ปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ สอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ยกระดับคุณภาพการศึกษา การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย และการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ โรงเรียนดอนมดแดง (บ้านดงบัง) ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ภายใต้รูปแบบการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ดี เอ็ม ดี Screen ตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือ ได้แก่ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้วยการเยี่ยมบ้าน การใช้แบบคัดกรอง การวัดแวว การสังเกตพฤติกรรม และการใช้ข้อมูลสารสนเทศ ข้อมูลสุขภาวะ และการเรียนรู้มาใช้วิเคราะห์และคัดกรองนักเรียน เพื่อดำเนินการช่วยเหลือ ป้องกัน และแก้ไขปัญหา รวมถึงการส่งเสริมพัฒนาการ การส่งต่อ ซึ่งนักเรียนทุกกลุ่มจะได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มศักยภาพ ผ่านแผนงานโครงการกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนานักเรียน เช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการแนะแนวเพื่อการศึกษา โครงการส่งเสริมด้านดนตรีกีฬาและนันทนาการ โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และโครงการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา และดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน เช่น โครงการโรงเรียนคุ้มครองเด็ก โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการจัดหาทุนการศึกษา และโครงการเด็กพิเศษเรียนร่วม ด้วยการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้ปกครอง ชุมชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่มีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การอบรมให้ความรู้ การปลูกฝังค่านิยม และแนวคิดที่ถูกต้อง การจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ ให้นักเรียนได้มีเวทีที่แสดงออกอย่างถูกต้อง พัฒนาทักษะชีวิต ด้วยการให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ก่อให้เกิดการเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น และเมื่อถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ถูกต้อง หรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย นักเรียนมีทักษะชีวิต มีทักษะการปฏิเสธ และสามารถดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากสถานการณ์นั้นได้ โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการอบรม พัฒนาให้มีความรู้ สร้างความตระหนัก และเห็นความสำคัญในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน สามารถดูแลช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองผู้เรียนให้ปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ โดยมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการศึกษา การดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งจากผู้บริหารในสถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัดอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล จากการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาของโรงเรียนดอนมดแดงบ้านดงบัง ประสบความสำเร็จ ดังนี้ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่ สาม ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนต้นแบบดีเด่น ด้านนวัตกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงินและระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามลำดับ รางวัลสหกรณ์โรงเรียนต้นแบบ Best of the Best ระดับประเทศ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสปทระดับ สาม ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัล ไอ คิว เอ Awards ระดับยอดเยี่ยม และรางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ทั้งนี้ผลงานต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นผลมาจากคุณภาพของผู้เรียน ที่ได้รับการดูแลช่วยเหลือ พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น มีผลการทดสอบทางการศึกษา Reading Test ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ เอ็น ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศ และมีผล โอเน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพิ่มขึ้นทุกรายวิชา โดยเฉพาะรายวิชาภาษาไทย เพิ่มสูงขึ้นกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีจิตสาธารณะ เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังคำกล่าวที่ว่า เรียนดี มีความสุข